ก็สวัสดีเช้าวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนนะครับ สองห้าหก เนาะ เช้านี้ค่าฝุ่นละออง PM สองจุดห้า ภายในห้องนอนของผมอยู่ที่ประมาณ สาม ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับ เดี๋ยวเราไปดู คุณภาพอากาศภายในภายนอกห้องนอนกันนะครับ ว่าอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับ ก็ถือโอกาสเชิญชวนพี่น้องทุกๆท่านนะครับ เข้ามา วันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนะ สองห้าหกหก นะครับ มา ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ใช้สิทธิ์ใช้เสียงของท่านเนาะ หนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงของทุกคนนี่มีคุณค่ามากต่อการเปลี่ยนแปลงประเทศต่อการเปลี่ยนแปลงทำให้คุณภาพอากาศมันมีทิศทางที่ดีขึ้น คุณภาพน้ำมีทิศทางที่ดีขึ้น แล้วก็คุณภาพเศรษฐกิจปากท้องของพวกเราก็มี ทิศทางที่ดีขึ้น ถามว่าดีดีขึ้นเอาอะไรเป็นตัวชี้วัด ต้องบอกว่า คือถ้าเลือกเหมือนเดิมก็ได้เหมือนเดิม ถ้าเลือกแบบใหม่เราก็ไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไร ฉะนั้นถ้าเรามีความเชื่อและเรามีความเข้าใจในเรื่องของนโยบายในแต่ละข้อว่ามันมีโอกาสเป็นไปได้มากขนาดไหน เราเราทุกคนเรียนเรียนรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์กันมาแล้วว่า สุดท้าย มันจะมีวิธีการทดลอง และวิธีการทดลองมันมีความเป็นไปได้มากมายเท่าไหร่ที่มันจะประสบความสำเร็จ แล้วโอกาสสุดท้ายก็คือสรุปผลการทดลองออกมา เรามีความเชื่อเสมอว่าการเปลี่ยนแปลงหรือการเลือกอะไรบางสิ่ง มันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอน เราต้องใส่ความเชื่อเข้าไปก่อนว่ามันจะต้องประสบความสำเร็จ ถ้าสี่ปีคนที่เราเลือกไปแล้ว มันไม่มีคุณภาพ คุณภาพออกมานั้น มันไม่ตรงกับสิ่งที่เรา เชื่อสิ่งที่เราเข้าใจ ครั้งถัดไปเราไม่ต้องเลือกเขานะครับ วันนี้ก็ค่าฝุ่นละออง PM สองจุดห้า นะครับ อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบสอง ห้าสิบสาม เนาะ ก็อยู่พอดีกับค่าเกณฑ์มาตรฐานของประเทศไทยเลยนะครับ ถามว่ามีผลกระทบต่อสุขภาพร่างกายไหม มีครับ แต่ก็มีน้อยกว่าแต่แต่ก่อน เพราะว่าแต่ก่อนนี่ก็ประมาณ ร้อย สองร้อย เนาะ ก็มีทิศทาง เริ่มมีทิศทางที่เพิ่มขึ้น เมื่อวานก็อยู่แค่ประมาณ สามสิบสอง เองนะครับ ก็ผมยังยังอยากจะเชิญชวนทุกท่านไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงเลือกตั้งวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์เหมือนเดิม ถามว่าผมเน้นอะไรนะครับ ผมก็เน้นอยู่อยู่จุดเดิมเลยก็คือเรื่องพรบอากาศสะอาด เพราะว่าเมื่อไหร่ที่เรามีพรบอากาศสะอาดนั้น เดี๋ยวเรื่องของรถ อี วี เดี๋ยวเรื่องของการปล่อย ก๊าซเรือนกระจก การปล่อยก๊าซไอไอเสียมลพิษที่ออกมาจากโรงงาน มันก็จะถูกพรบนี้ควบคุมนะครับ เมื่อไหร่ที่คนเข้มแข็งกฎหมายก็จะกลับมาเข้มแข็งนะครับ เมื่อไหร่คนไม่เข้มแข็งกฎหมาย ถึงแม้จะเขียนไว้ดีขนาดไหน ก็ยากที่จะ ช่วยแก้ไขปัญหาได้นะครับ เอาละผมฝากไว้เท่านี้